ทุกๆปีช่วง กุมภา มีนาเมษา สามเดือนเนี้ย เรา คนที่อยู่ภาคเหนือก็จะเผชิญกับหมอกควัน ที่รุนแรงอย่างมาก หลายคนเป็นโรคปอดเป็นโรคมะเร็งในปอด หลายคน ก็มีปัญหาทางเดินหายใจ หลายคนเลือดกำเดาไหลผมก็มีเลือดกำเดาไหล คนส่วนมาก จึงต้องหนีในช่วงสามเดือนนี้ หนีไปที่อื่น เพราะมันทำอะไรไม่ได้ และก็เสี่ยงต่อสุขภาพของเราเอง ธุรกิจจำนวนมากก็ต้องปิดตัวลงหรืออยู่ด้วยความลำบากเป็นอย่างมาก พวกเราเองก็ต้องหนี ตอนนี้เราปิดสวน แล้วก็หนีควันกัน โดยเฉพาะลูกเล็กเด็กแดงเราพาเด็กๆหนีหมดเลย เพราะควันมันร้ายกาจมาก เรามีปัญหาเรื่องหมอกควันมา เป็นสิบกว่าปีแล้ว แต่ ไม่มีใครแก้ปัญหานี้ได้เลย รัฐบาลก็พูดพูดพูด กลุ่มฝ่ายเอกชนก็ทำทำทำ แต่ ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ในการแก้ปัญหาตรงนี้ ทีเนี้ย อะไรคือความหวังของเราในวันนี้อะไรคือทางออก ใครจะมาเป็นคนแก้ปัญหานี้ให้ได้ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ผมคิดว่าเราจะต้องเข้าใจ ที่มาของ ควันก่อน ปกติเราก็มักจะมองไปที่ชาวบ้าน เกษตรกร ที่เป็นคนเผาป่า ทำให้เกิดหมอกควัน นั่นคือภาพที่เรามองเห็นซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าเรามองดูลึกๆเราก็จะเห็นว่า ชาวบ้านจำนวนมากเขาก็เผามา ตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายาย แต่การเผาในสมัยก่อนเนี่ย มันดับเอง เพราะว่าป่าในสมัยก่อนเนี่ยมันทึบมีต้นไม้สูง ทึบแสงแดดไม่ถึงพื้น ใบไม้ทับถมกันใต้ ป่าเนี่ยมันมีเต็มไปด้วยความชื้น พอไฟป่ามามันก็ดับเอง มันดับของมันเองแต่ต่อมาเรามีการตัดโค่นไม้ใหญ่ออกมาขาย มากขึ้น ป่าก็เลยบางลงแสงแดดลงไปถึงพื้นก็ทำให้ใบไม้ต่างๆแห้งเร็วพอเกิดไฟป่ามาปุ๊บมันไม่ดับมันไม่หยุดมันไหม้ไปจนหมดเลยทั้งป่า เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นไฟป่าที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตาม ปริมาณของป่า ชื้นที่หดตัวลง ในขณะเดียวกันชาวบ้านที่อยู่รอบป่า เขาก็จะ เผา เพื่อเผาออก เขาเรียกว่าเผาออก อย่างพื้นที่ที่ผมอยู่เขาเรียกว่าเผาออกใครที่มีที่ติดป่าเขาก็จะทำแนวกันไฟปุ๊บแล้วก็จะไปจุดฝั่งป่าให้มันออกไป เพราะถ้าจุดฝั่งนั้นออกไปเนี่ยไฟมันจะไม่แรงมันจะควบคุมง่ายไฟก็จะออกไปเรื่อยๆมันจะห่างที่เขาแต่ถ้าเขาไม่ทำปุ๊บถ้าไฟมาจากข้างนอกเนี่ยมันเข้ามาในที่เขาเนี่ย มันจะดับไม่ค่อยได้ มันแรงมาก เขาก็เลยถือว่าต้องเผาออกแต่พอเผาออกไปแล้วเขาไม่ได้ดับ เขาก็ปล่อยให้มันเผาไปทั้งป่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านทำเป็นปกติ อันที่สองก็คือชาวบ้านที่เข้าป่าบ่อยๆในหน้าฝนเนี่ยหญ้ามายาลาบ หญ้าต่างๆมันจะโตเร็วมากมันจะคลุมทางเดินทำให้คนเข้าป่าไม่ได้ พอหน้าแล้งปุ๊บ กุมภามีนามันแห้ง เพื่อให้เข้าป่าง่ายขึ้นเขาก็ จุดไฟเผา อันนี้ก็ทำให้เขาเข้าป่าหาของป่าได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟป่า แต่ จริงๆแล้วเนี่ย ควันจริงๆเนี่ย มันมาจากเผาป่าส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งมาจากการเผาข้าวโพด ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะทำให้ดูดีว่าข้าวโพดไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วข้าวโพดเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเวลาคนปลูกข้าวโพดเนี่ย ตอข้าวโพดสูงๆเนี่ยเวลาเอารถไถไปไถ เขาไม่อยากไถครับ แต่ถ้าจะให้เขาสับตอข้าวโพดลงเป็นปุ๋ยหมักเนี่ย อ่า เขาก็ไม่อยากทำเพราะสิ้นเปลืองเงินเพราะราคาข้าวโพดมันถูกมาก ง่ายที่สุดคือจุดไฟเผาแล้วก็ไถง่ายค่าไถไม่แพง ก็ทำให้เขาอยู่ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งของข้าวโพดก็คือเวลาสีข้าวโพดเสร็จเนี่ยแกนข้าวโพด เขาเอาเม็ดข้าวโพดไปขายแต่แกนข้าวโพดมันจะกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลย บางที่เนี่ยใหญ่มาก ทีเนี้ยแกนข้าวโพดเนี่ยเวลาโดนไฟมันจะเกิดควันเยอะมาก กองใหญ่ๆบางกองนี่ใช้เวลา สองสาม วัน ในการเผา แกนข้าวโพดตรงนั้นฉะนั้นควันดำๆมันก็จะขึ้นมาตลอดเป็นเวลาหลายวันติดๆกัน และคนปลูกข้าวโพด เกือบทั่วภาคเหนือเลยวันนี้มันเยอะมากพื้นที่ข้าวโพดมันเยอะมาก ดังนั้น ควันมันจึงใหญ่โตมโหฬารมาก ในปัจจุบัน ทีเนี้ย เรามาคิดดูว่า ทำไมคนต้องปลูกข้าวโพด ในเมื่อมีอย่างอื่นให้ปลูกเยอะแยะเลย เราก็ไปดูเราก็จะพบว่าการปลูกข้าวโพดนี่มันง่าย ก็คือไถหยอดเม็ดมีเครื่องหยอดแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็รอเก็บแล้วก็สีแล้วก็ขายแล้วก็เผาแล้วก็เริ่มใหม่ มันง่ายสำหรับเขาแล้วก็มีคนมารับซื้อถึงที่ ยิ่งปีไหนราคาข้าวโพดดีเนี่ยคนก็ยิ่งปลูกมากขึ้นถางป่ามากขึ้น ลุกล้ำเข้าไปในป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่ข้าวโพดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกปี นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ ฉะนั้น สิ่งที่ทำให้คนปลูกข้าวโพดก็คือการที่คนส่วนมากเนี่ย กินไข่ ไก่และก็หมูมากเกินไป เราถูกฝึกให้กินแค่ไก่ไข่หมู ทุกมื้อ ทุกทั้งวัน และติดต่อกันตลอดชีวิต ดังนั้นคนเจ็ดสิบล้านคนที่จะต้องกินไข่กินไก่กินหมูทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย คิดดูว่าเราจะต้อง ผลิตข้าวโพดมากขนาดไหน จึงจะพอสำหรับเอาไปผลิตไข่ไก่และหมู ดังนั้นเราจึงต้องการพื้นที่ปลูกข้าวโพดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี แม้ว่าทางบริษัทจะทำให้ดูดีบอกว่าจะไม่ซื้อข้าวโพดจากคนที่เผาป่า เผาข้าวโพด แต่จริงๆแล้วเขาก็ซื้ออยู่ และยิ่งไปกว่านั้นเขา ก็ออกไปส่งเสริมเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านให้ปลูกข้าวโพดให้ ซึ่งถูกกว่า ราคาถูกกว่าค่าแรงก็ถูกกว่าและก็ส่งเสริมให้เพื่อนบ้านเนี่ยเผาป่ามากกว่าเดิมอีก เพราะเขารู้สึกว่าปลูกข้าวโพดแล้วขายได้ได้เงิน เขาก็โค่นป่ากัน สนั่นหวั่นไหวแล้วก็ปลูกข้าวโพดกันเพราะว่าป่าที่โค่นใหม่ๆปลูกข้าวโพดมันจะงามมากเพราะดินยังดีแต่พอปลูกไป สามสี่ รอบปุ๊บข้าวโพดก็จะแย่ลงแย่ลงจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยมากขึ้น เขาก็จะถางป่าต่อไปเรื่อยๆนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบัน ฉะนั้นควันมันจึง เต็มท้องฟ้าเลย ในวันนี้ การแก้ปัญหาหมอกควันในวันนี้ ยังไม่มีใครแก้ได้ ยังไม่มีใคร ภาคเอกชน เอ็น จี โอ ก็พยายามที่จะแก้ แต่คนเหล่านี้ก็ไม่มีอำนาจมากไม่มีทรัพย์ไม่มีทุนมาก ภาครัฐ ก็พยายามจะแก้แต่ทำภายใต้การควบคุมของนักการเมือง นักการเมืองเข้ามาแก้ปัญหาก็มาเล่นเกมมาเล่นการเมืองเขาไม่ได้ตั้งใจมาแก้ปัญหาจริงๆดังนั้นปัญหาเรื่องหมอกควันเนี่ยจึงไม่ได้มีการแก้ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอย่างเดียวคืองบประมาณถูกใช้ไปเยอะมาก เท่านั้นเอง ดังนั้นใครจะเป็นคนแก้ปัญหานี้ ถ้าเรามองให้ลึกแล้วเราจะพบว่าคนที่จะแก้ปัญหาเรื่องหมอกควันวันนี้ได้ก็คือพวกเราทุกคน เพราะอะไร เพราะพวกเราทุกคนคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเผาป่าในวันนี้ เพราะเรากินไม่หลากหลาย เรากินแค่ไก่ไข่หมู นี่คือเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านต้องถางป่าต้องเผาป่าต้องเผาข้าวโพดทำให้เกิดหมอกควัน เพราะเราต้องการผลิตข้าวโพดจำนวนมหาศาลมาก เพื่อที่จะมาผลิตไก่ไข่และหมู ดังนั้น แม้ว่าเราจะทุ่มเงินไปแก้ไขกับปัญหาของเกษตรกรยังไงก็ตาม ถ้าพฤติกรรมการกินของเรายังเหมือนเดิมอยู่ มันก็แก้ไม่ได้ ถ้าเราบังคับไม่ให้คนไทยปลูกข้าวโพด บริษัทก็ไปส่งเสริมให้เพื่อนบ้านปลูกมากขึ้น และควันมันก็มาอยู่ดี มันไม่ได้ไปไหน ฉะนั้นการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นจริงในวันนี้ คือเราทุกคนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เราจะลดการกินไข่ ไก่และหมูได้อย่างไร เราจะไม่กินไข่เจียวทุกมื้อได้ไหม เราจะไม่กินไข่ทุกวัน กินไก่ทุกวันได้ไหม เพราะโลกนี้มีอาหารเยอะมากเลยอ่ะ เยอะจริงๆ พืชผักเมล็ดธัญพืช ผลไม้รากไม้ ผัดสัตว์พื้นบ้าน ปลาแม่น้ำ ถ้าเรากลับมาเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้หัวอาหาร มาเลี้ยงสัตว์โดยไม่ใช้หัวอาหารมากขึ้นเนี่ย เราก็จะลดการปลูกข้าวโพดมหาศาลมากทีเดียว เพราะหลายๆอย่างเราไม่ต้องใช้หัวอาหาร อย่างเลี้ยงปลาน้ำจืดเนี่ย เราสามารถที่จะเอาหญ้าเนเปีย เอามันสำปะหลัง เอาใบช้ำใบไอ้กระถิน ใบกล้วย เลี้ยงมันได้ ต้นกล้วยเลี้ยงมันได้ มันโต ผมก็เลี้ยงมันก็โต แต่ว่า ปัญหาคือ เขาอยากให้เรากินแค่ไก่ไข่กับหมูสามอย่าง เพราะเขาเป็นเจ้าของพันธุ์มัน เขาต้องการผูกขาด ตรงนี้ เขาฝึกให้คนทุกคนกินไก่ไข่หมู แล้วเขาก็เป็นเจ้าของไก่ไข่หมู นี่คือสิ่งที่ เขาอยากให้เราเป็น และวางแผนให้เราเป็นอย่างนั้น จนวันนี้คนรุ่นใหม่เติบโตมากินอย่างอื่นไม่เป็นเลย ต้องมีไข่เจียวทุกวัน ต้องมีไก่หรือหมูเท่านั้น กินอย่างอื่นไม่เป็น นี่คือการฝึกให้เรากิน เฉพาะที่เขาเป็นเจ้าของมัน นี่คือปัญหาที่ทำให้เกิดหมอกควันวันนี้ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาหมอกควันวันนี้ เราจะต้องช่วยกันทุกฝ่าย ภาคเอกชนก็ต้องช่วย ภาครัฐก็ต้องช่วย และตัวเราเองเนี่ยสำคัญที่สุด เราจะต้องช่วยด้วยการหันมาฝึกกินอะไรที่หลากหลายมากขึ้น ถ้าเรากินอะไรหลากหลายมากขึ้น เราก็จะกินไก่ไข่หมูน้อยลง ชาวบ้านก็จะเริ่มขายข้าวโพดได้ถูกลง เขาก็ไม่อยากปลูกเพราะไม่คุ้มทุน และเขาก็จะเริ่มไปปลูกถั่วเหลืองมากขึ้น ไปปลูกถั่วลิสงมากขึ้น ไปปลูกงามากขึ้น หรือไม่ก็ปลูกไม้ผลปลูก อะไรต่างๆมากขึ้นมากขึ้น หลายๆคนก็จะไปขุดสระเลี้ยงปลา หรือไม่ก็เลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเลี้ยงด้วยหญ้าปลูกหญ้าให้มันกิน ถ้าเรากินหลากหลายแบบนี้ คนก็จะเผาไม่ได้ เพราะการเผานี่เกิดจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว การปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันง่ายในการจัดการการเผา ปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยมันเผาง่ายมันจัดการง่ายแต่ถ้าเราปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกันเนี่ยมันเผาไม่ได้ เนี่ยคนบริโภคคนกินเนี่ยมีบทบาทสูงที่สุด ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องหมอกควัน โดยเฉพาะคนที่ดื่มกาแฟ ถ้าเราจะบอกว่าเราจะดื่มกาแฟ จากคนที่ปลูกกาแฟในป่าแล้วเท่านั้น ถ้าเราลุกขึ้นมาพูดอย่างเงี้ย คนก็จะเริ่มปลูกป่ามากขึ้น ไม่มีใครเผาป่าแล้วเพราะว่ากาแฟที่ปลูกในป่าเนี่ย รสชาติมันดีที่สุด ต้นทุนน้อยที่สุดโรคภัยน้อยที่สุดและผลผลิตดีที่สุดแต่วันนี้ยังไม่มีคนปลูกมากนักเพราะคนไม่ได้คิดว่า มัน น่าสนใจ เขาไม่อยากเปลี่ยนเพราะสิ่งที่เขามีอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันอยู่ได้แล้ว แต่ถ้าผู้บริโภคบอกว่าเราต้องการกินกาแฟที่ปลูกในป่าเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะทำให้คนเปลี่ยนแปลงผู้บริโภคจะถูกบีบให้เปลี่ยนเอง ฉะนั้นถ้าเขาปลูกกาแฟในป่าเขาจะไม่เผาป่าเลย ฉะนั้นกาแฟ จึงเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนโลกนี้ได้ โกโก้กาแฟเป็นพืชที่อยู่ในป่าได้ถ้าเรากินเหล่านี้กินสิ่งเหล่านี้โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องปลูกในป่า มันจะช่วยให้เกิดการลดการเผาได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ดังนั้น หมอกควันวันนี้ ถ้าเราไม่คิดที่จะช่วยกันแก้ เราหวังแต่ว่าวันหนึ่งจะมีคนที่เก่งคนที่ฉลาดมาแก้ มันจะไม่เคยเกิดขึ้น เพราะไม่มีใครเก่งไม่มีใครฉลาดจริงๆหรอกมีแต่คนฉลาดแกมโกงบนโลกใบนี้ ฉะนั้นคนที่ฉลาดที่สุดเก่งที่สุดคือตัวเรา เราจะต้องลุกขึ้นมาแก้ลุกขึ้นมาเปลี่ยน ตรงนี้ ช่วยกัน และการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องยากที่จะลดการกินไข่ไก่หมูมากิน สัตว์เลี้ยงโดยธรรมชาติมากขึ้นกว่านี้มากินพืชผักกินธัญพืชกินไม้ผลมากกว่านี้ ชีวิตเราจะดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น และการผูกขาดจะน้อยลง จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่คนเล็กคนน้อยที่ทำอะไรเล็กๆน้อยๆทำให้เขาอยู่ได้ นี่คือบรรยากาศของความสงบสุขครับ